ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องเฮามาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ ได้เวลาเปิดร้านอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้ากลางทุ่งกลางท่า หน้าเซเว่นน้อยของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ อีตะเว็นกำลังขึ้นเนาะ แสงทองผ่องอำไพกำลังที่ขึ้น ได้เวลาเปิดร้านนี่แหละครับพี่น้อง ได้เวลาเปิดเซเว่นน้อยอีกเหมือนเดิมครับ เห็นบรรยากาศงามๆ เอามาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง คนอยู่ในเมืองกรุงเมืองใหญ่ๆ บ่มีโอกาสได้เห็นเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้า แสงทองกำลังขึ้นครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าที่เก่าที่เดิม หน้าเซเว่นน้อยครับ รปภ. ปีโป้ เฝ้าหน้าร้านเหมือนเดิมปีโป้ ได้เวลาเปิดร้านเปิดช่องเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง เซเว่นน้อยของวิถีชีวิตพอเพียง ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อยเนาะ จัดสิ่งจัดของ เตรียมขายอีกครั้งแล้วครับพี่น้อง สินค้าหลายอย่าง เอามาให้พี่ให้น้องเฮาใช้บริการ เอาไว้ให้บริการพี่บริการน้องเฮานำ บรรยากาศหน้าเซเว่นน้อยยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า อีตะเว็นกำลังขึ้นครับ ลมวอยๆ เย็นๆ ครับพี่น้อง พุ้น เดี๋ยวไปก็เห็นแสงทองผ่องอำไพก็สูดอากาศบริสุทธิ์เนาะ บรรยากาศงามๆ ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ หน้าเซเว่นน้อยคือเก่าแล้วครับพี่น้องเนี่ย บรรยากาศที่เก่าที่เดิม เราหาอยู่หากินของวิถีชีวิตพอเพียงจ้ะ บรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ ตู้ก็เปิดเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศงามๆ ตื่นเช้ามาก็ได้ค้าได้ขาย เปิดร้านมาก็พอได้เสริมเติมแต่งรายได้เนาะ ลูกค้ามาพอดี คุณตาเอาอะไรเนาะ ลูกค้า กาแฟ เอากาแฟ
กาแฟ กาแฟ
กาแฟ ว่ามันเอากาแฟยามมื้อเช้า กินแล้วเรียบร้อยเด้ ครับผม ขอบคุณครับ
ข้าวอะโคตรเลย
<laughs> บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นก็แวะเวียนเข้ามา ตื่นเช้ามาก็เปิดร้านก็โอเคแล้วครับ พี่น้องเฮาก็ผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็แวบเข้ามาใช้บริการตั๊วพี่น้อง ลูกค้า เซเว่นน้อยเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง ที่เก่าที่เดิม หาเงินหาทองเนาะ ตื่นเช้ามา โอ้ ลูกค้าเพิ่นแวะเวียนมา เพิ่นก็แวะเข้ามาใช้บริการของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง หลายสิ่งหลายอย่างเอามาจำหน่าย เอามาไว้บริการพี่บริการน้องเฮา เป็นผักเป็นหญ้า เป็นปูเป็นปลา เป็นอาหาร เครื่องดื่มเฮาทั้งหลายล่ะครับ เซเว่นน้อยของวิถีชีวิตพอเพียง เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งหลายเทื่อหลายรอบแล้วล่ะ เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะพี่น้อง พอได้เสริมเติมแต่งรายได้เฮาตั๊ว วิถีชีวิตพอเพียงเองก็เคยนำเรียนพี่น้องเฮานั่นแหละ บ่เฉพาะค้าขายขนอกขนมอย่างเดียว หลายๆ อย่างเฮาก็เอาลงมาเสริมให้พี่ให้น้องเฮาได้ใช้บริการ ฟังทางพี้ครับ อันนี้เป็นเครื่องถ่ายเอกสารของวิถีชีวิตพอเพียงครับ เครื่องถ่ายเอกสารได้น้อยนี่ก็ใช้ได้ทั้งปรินเตอร์ทั้งเป็นเครื่องถ่ายเอกสารครับพี่น้องเนี่ย ก็ได้การอยู่ครับ ให้บริการถ่ายเอกสารพร้อมเด้อพี่น้อง นี่ก็ได้ วิถีชีวิตพอเพียง เป็นปรินเตอร์นำก็ได้ครับ ก็ได้การครับ เครื่องบ่ใหญ่ครับ เฮาก็เอาตามกำลังทรัพย์กำลังซื้อของพี่น้องเฮาเลยล่ะ เครื่องถ่ายเอกสารนี่ก็ให้บริการพี่น้องเฮามาหลายปีแล้วครับ ก็โอเคอยู่ครับ ได้การ พอได้เสริมรายได้เนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆ ครับ ของวิถีชีวิตพอเพียง เฮ็ดบ่ยาก ตื่นขึ้นมาแล้วเปิดร้านแล้วก็ได้การโลด พี่น้องเฮาก็กินกาฟงกาแฟแหน่ มาซื้อสินค้าเฮาแหน่ หลายๆ อย่างที่ไว้บริการพี่บริการน้องเฮานี่แหละครับ อีกจักหน่อยแม่บ้านเพิ่นก็สิไปจับจ่ายตลาดไปสั่งของเนาะ โดยปกติแล้วก็สั่งทางไลน์แหละครับพี่น้อง แต่ว่าบางเทื่อก็ต้องเข้าไปเองครับ เพราะว่ามันมีของสดนำ คือยังนำเรียนพี่น้องเฮาหลายๆ คลิปนั่นแหละครับ เฮาจะขายอย่างเดียว ของสด หมูเป็ด ไก่ ผักทั้งหลายครับ เฮาก็เอาลงมาเสริมๆ กันไป ละอย่างละเล็กละน้อยก็เสริมกันไป มันก็เป็นหลายตัวครับพี่น้อง ที่วิถีชีวิตพอเพียงเคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนั่นแหละครับ เอาหลายๆ อย่างลงมาวางจำหน่ายเนาะ ก็จะเฮ็ดให้ยอดขายของเฮานี่เพิ่มขึ้น ถือว่าเป็นรายได้เฮาอีกอย่างหนึ่งแหละครับพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮาก็มีรายได้เสริมเข้ามา แบบง่ายๆ ครับ เฮ็ดร้านค้า บ่ได้ไปรับจ้างผู้ใด รับจ้างเจ้าของเนาะพี่น้อง ได้น้อยได้หลายก็เป็นเงินเป็นทองของเฮา บรรยากาศอยู่เซเว่นน้อย เปิดให้บริการแล้วครับ ยามมื้อเช้า วิถีชีวิตพอเพียงเองช่วงนี้ไปไสบ่ได้ครับ เพราะว่าอยู่สวนก็บ่ทันได้มีหยังเฮ็ดมากมาย ก็เฝ้าเซเว่นน้อยเฮาจั่งซี้ล่ะครับ เอาเงินเอาทองเนาะพี่น้อง เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งก็หลายเทื่อหลายรอบแล้วล่ะ เป็นอาชีพเสริมที่ดีมากพู้นล่ะครับพี่น้อง มีรายได้ทุกมื้อทุกเว็น เฮาเปิดขึ้นมาก็ได้ปุ๊บโลดพี่น้อง เฮาก็มาใช้บริการโลดนะครับ มื้อวานนี่ยอดขายเท่าใดล่ะพี่น้องเนี่ย มื้อวานนี่ก็ได้อยู่ 5,635 บาท ก็ประมาณนี้ล่ะครับ 5,635 บาทเนาะ มื้อวาน มื้อก่อนได้เท่าใดล่ะพี่น้องเนี่ย มื้อก่อนก็ 4,784 บาท ก็วิถีชีวิตพอเพียงก็สิลงบัญชี เฮ็ดบัญชีจั่งซี้ล่ะครับ เฮาสิได้รู้จักยอดขาย รู้จักรายรับรายจ่ายเนาะ ส่วนสิ่งที่เฮาไปซื้อมา เฮาก็ลงบัญชีไว้อีกส่วนหนึ่งครับ เฮาสิได้รู้จักต้นทุน เฮาสิรู้จักยอดขาย ผลต่างออกมาก็เป็นกำลีกำไร พอได้ใช้ได้จ่ายเนาะพี่น้องเนี่ย บรรยากาศที่เก่าที่เดิมมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ เป็นเซเว่นน้อยๆ ของวิถีชีวิตพอเพียงหาเงินหาทองนี่แหละครับพี่น้อง หลายคนเพิ่นตกการตกงานก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ เอาไปเฮ็ดจั่งซี้เลยเป็นนายจ้างเจ้าของเถาะครับ ตื่นขึ้นมาก็ได้เงินโลด อย่างน้อยที่สุดก็มีรายได้เสริมเติมแต่งเข้ามาในครอบในครัวเฮาทุกมื้อทุกเว็นนั่นแหละครับ เปิดขึ้นมาก็ได้เงินโลดเนาะพี่น้องเนี่ย เป็นอาชีพที่ง่ายครับ นะ สิ่งดีๆ ก็มาฝากพี่ฝากน้องเฮา น้องหมาปีโป้ยามก็หลับปุ๋ยเราอยู่ข้างหน้าพุ้นครับ สิ่งดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ สิ่งที่เฮ็ดให้เฮามีรายได้เสริมเติมแต่งทุกมื้อ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปที่ได้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ สวัสดีครับ